ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรมแชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้ออานิสงส์จากการทำบุญ 15 แบบที่จะเพิ่มแต้มบุญอย่างเร่งด่วน การทำบุญของเราในแต่ละแบบก็จะส่งผลบุญอานิสงส์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้ธารธรรมแชนแนลมีอานิสงส์จากการทำบุญ 15 แบบที่จะเพิ่มแต้มบุญแบบเร่งด่วนมาฝากกันค่ะ 1. การทำบุญด้วยกรรไกรตัดเล็บ ผู้ที่ทำบุญด้วยกรรไกรตัดเล็บนั้นจะได้ผลบุญส่งให้ชีวิตของคุณพบกับความบริสุทธิ์ปราศจากความเศร้าหมองใดๆ อันตรายต่างๆที่จะเข้าใกล้ก็จะไม่กล้ำกลาย ชีวิตจะมีแต่ความสุข อานิสงส์นี้ยังส่งผลถึงครอบครัวให้ได้รับความสุขมากขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ยังจะเป็นผลดีในส่วนของการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูคุณเป็นอย่างดี ในยามที่ตกต่ำไม่นานจะกลับมาชีวิตสดใส นับว่าเป็นบุคคลที่โชคดีมากคนหนึ่ง 2. การทำบุญด้วยการถวายมีดโกน ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายมีดโกนแด่พระภิกษุสงฆ์ อานิสงส์ที่ได้รับจะส่งผลต่อการดำรงชีวิต เพราะจะเป็นผู้ที่มีสมาธิทำสิ่งต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบ จะเป็นผู้ที่ขยันขันแข็ง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งหลาย ทำให้ประสบความสำเร็จในบั้นปลาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายๆ มีจิตใจที่ผ่องแผ้ว สุขทั้งกายและใจ อุปสรรคที่ต้องเผชิญก็มลายหายไปนะคะ 3. การทำบุญด้วยการถวายตะเกียง ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายตะเกียงแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นผู้ที่มีชีวิตที่ราบรื่น เหมือนมีไฟส่องทางให้ ทำให้ไม่พบเจออุปสรรคหรือปัญหาที่ยากจะผ่านไปได้ การเรียนหรือการทำงานก็จะเป็นเลิศ เพราะสติปัญญาดีมาก หัวไวและแก้ปัญหาต่างๆได้ดี แม้ศึกษาธรรมก็จะรู้ได้อย่างแตกฉาน เป็นผู้ที่วางตัวดี คนรอบข้างเคารพ และเชื่อถือในคำพูด ทำดีก็จะเห็นผลเร็ว มีชีวิตที่รุ่งโรจน์ไม่มีตกต่ำนะคะ 4. การทำบุญด้วยการสร้างกุฏิ ผู้ที่ทำบุญด้วยการสร้างกุฏิถวายแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์กลับคืนมาในเรื่องของความเป็นอยู่ จะมีชีวิตที่สุขสบายไม่ลำบาก ครอบครัวก็จะรักใคร่ปรองดองกัน มีความมั่นคงในชีวิต ด้านร่างกายก็จะเป็นผู้ที่ความรู้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเรียนทางด้านใดก็จะเรียนรู้ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง บุคคลที่คิดร้ายก็จะต้องแพ้ภัยตนเอง จะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายและอาวุธต่างๆ มีอายุที่ยืนยาวนะคะ 5. การทำบุญด้วยการบูรณะพระพุทธรูป ผู้ที่ทำบุญด้วยการบูรณะพระพุทธรูปแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์อันแรงกล้า สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย ร่างกายสมบูรณ์ครบอาการ 32 ผิวพรรณงามเปล่งปลั่ง ไม่แก่เร็ว ความเป็นอยู่ดีมั่งคั่ง ทำมาค้าขึ้น มักจะได้ลาภลอยอยู่บ่อยๆ ไปไหนก็จะมักเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้พบเห็น ใครเห็นใครก็รัก พูดจาอะไรก็เป็นที่เชื่อถือ เป็นที่นับหน้าถือตา ชาติหน้าก็จะเป็นผู้ที่สวยทั้งรูปกายและรูปสมบัติ 6. การทำบุญด้วยการถวายภาชนะต่างๆ ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายภาชนะต่างๆ แด่พระภิกษุสงฆ์ บุคคลผู้นั้นก็จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตพรั่งพร้อมไปด้วยบริวาร มีแต่คนอาสาที่จะช่วยเหลือ หากประสบปัญหาใดก็ตาม บริวารจะเป็นที่รับฟัง และเป็นที่ปรึกษาที่ดีอย่างดียิ่ง ในการติดต่อเจรจา จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะเป็นผู้ที่มีทักษะในการพูดเป็นเลิศ เรียนด้านใดก็จะมักจะได้ดีกว่าผู้อื่น หัวไว และมีพรสวรรค์ในทุกๆด้าน เมื่อมุ่งไปทางใดแล้ว ก็จะทำได้ดี ยามแก่เฒ่าก็จะมีคนดูแล ชีวิตไม่ขัดสน 7. การทำบุญด้วยการสนับสนุนศึกษาพระธรรม ผู้ที่ทำบุญด้วยการสนับสนุนศึกษาพระธรรม จะได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ส่งเสริมให้การศึกษาหาความรู้ไร้อุปสรรค ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างในทุกๆทาง และจะประสบความสำเร็จอย่างมาก หากมีความตั้งใจจริง จะเป็นคนที่ทำความดีขึ้น และจะเห็นผลทันตา คนรอบข้างไม่กล้าคิดร้าย อานิสงส์นี้จะส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยเป็นโรคร้าย มีชีวิตยามแก่ที่สุขสบาย เพราะจะมีบุตรหลานบริวารที่รักใคร่รายล้อม และไม่เจอกับปัญหาใดให้ต้องวิตก 8. การทำบุญด้วยการปิดทององค์พระ ผู้ที่ทำบุญด้วยการปิดทององค์พระ จะเป็นผู้ที่ได้รับอานิสงส์ผลบุญทางด้านทรัพย์ ถือได้ว่าจะมีความมั่งคั่ง รวยทรัพย์ หยิบจับอะไร ก็จะทำให้เป็นเงินเป็นทองได้อย่างง่ายดาย อานิสงส์นี้จะทำให้เป็นที่ยกย่องของบุคคลรอบข้าง เจ้านายก็รักใคร่ชื่นชอบ ทำอะไรจะดูดีไปทุกๆด้าน เหมือนแสงทองอันรุ่งโรจน์ จะมีรูปงามสวยสะดุดตา เป็นที่น่านับถือ และรักใคร่ดูมีสง่าราศี ในชาตินี้ก็จะเป็นใหญ่เป็นโต ไม่พบเจอผู้ที่คิดร้ายด้วย 9. การทำบุญด้วยการถวายบาตร ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายบาตรแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์อันแรงกล้า กล่าวคือความเป็นอยู่จะมั่งคั่ง มีชีวิตสมบูรณ์พูนสุข ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้โดยไม่ต้องลงแรงมาก ยามที่พบกับอุปสรรค ก็จะพบทางแก้ หรือมีที่พึ่งเข้ามาอยู่เสมอ อันตรายไม่มากล้ำกลาย คิดทำสิ่งใดก็มีความหนักแน่น และมีความพยายามมากในการทำสิ่งนั้นๆ ส่งผลให้ในทุกคราไม่ค่อยพบกับความผิดหวังเท่าใด ตัดสินใจสิ่งใด จะมีแต่คนให้คำปรึกษาที่ดีอยู่เสมอนะคะ 10. การทำบุญด้วยน้ำยาดับกลิ่นปาก การทำบุญด้วยน้ำยาดับกลิ่นปาก จะได้รับอานิสงส์ผลบุญ ในส่วนของการมีสุขภาพฟันที่แข็งแรง ไม่มีทางที่จะมีปัญหาในช่องปาก นอกจากนี้ยังมีพรสวรรค์ในเรื่องของการใช้คำพูด จะมีวาจาที่ไพเราะน่าฟังอย่างยิ่ง พูดจาจะมีความน่าเชื่อถือ และหากจะเอาดีในเรื่องของอาชีพที่เกี่ยวกับการพูดจะยิ่งดีมาก เช่น นักการทูต หรือการค้าขายต่างๆ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ชื่อเสียงต่างๆก็จะเป็นที่รู้จักโด่งดัง มีแต่คนรัก และอยากรู้จักเป็นมิตรด้วยทั้งสิ้น การทำบุญด้วยสิ่งนี้จะเป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับชีวิตโดยตรงนะคะ 11. การทำบุญด้วยการถวายยารักษาโรค ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายยารักษาโรคแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างมาก จะเป็นผู้ที่ไม่ต้องประสบกับโรคร้าย เจ็บไข้เล็กน้อยก็จะไม่กล้ำกลาย มีอายุยืน การเดินทางจะไร้อุปสรรค หากพบผ่านความติดขัดก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะมีที่พึ่งเข้ามาอยู่เสมอ อันตรายมักจะหนีหาย สำหรับผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายยารักษาโรค ทำสิ่งใดก็จะได้รับความเมตตาจากคนรอบข้าง หากไปไหว้วานขอความช่วยเหลือจากใคร เขาก็จะเต็มใจช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่ง 12. การทำบุญด้วยการถวายจีวร ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายจีวรแด่พระสงฆ์จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นผู้ที่พร้อมด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับ มีแต่ผู้คนให้ความเคารพยกย่อง มีเกียรติ เป็นที่ยอมรับของคนทุกหมู่เหล่า เมื่อใดก็ตามจะต้องพบพานกับความมีอุปสรรค อุปสรรคนั้นจะผ่านพ้นไปด้วยดี ภยันตรายต่างๆ อย่างสัตว์มีพิษ และของมีคมต่างๆ ก็ทำร้ายไม่ได้ อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นในชาติหน้า จะเกิดมาเป็นผู้ที่มีความเพียบพร้อม ด้วยหน้าตาที่งดงาม และสติปัญญาที่น่านับถืออย่างยิ่ง 13. การทำบุญด้วยยาดมยานัด ผู้ที่ทำบุญด้วยยาดมยานัดจะได้รับอานิสงส์ผลบุญ ส่งให้เป็นผู้ที่ปลอดภัยจากโรคเกี่ยวกับจมูกทั้งปวง จะได้รับรสและกลิ่นที่งดงามอย่างยิ่งของพระธรรม เกียรติยศ ชื่อเสียงต่างๆจะขจรกระจายไปทั่ว จนผู้คนต่างพากันชื่นชมในคุณงามความดี บริวารต่างพากันเคารพ และคอยปกป้องไม่ให้ได้รับอันตราย จึงเป็นผู้ที่ได้รับการปกป้องอย่างดีจากผู้อื่น 14. การทำบุญด้วยการทำความสะอาดเจดีย์ ผู้ที่ทำบุญด้วยการทำความสะอาดเจดีย์นับว่าได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เพราะจะทำให้ชีวิตมีแต่ความสงบราบรื่น คิดจะทำสิ่งใดก็ไร้อุปสรรค หากตายไปแล้ว ก็จะได้ไปจุติในแดนสวรรค์ มีผู้คนและบริวารห้อมล้อมปรนนิบัติตลอดเวลา นับว่าจะได้รับอานิสงส์นี้ทุกๆชาติไปเลยทีเดียว จิตใจนั้นก็จะค่อนข้างดีงาม พ้นจากกิเลส ใครๆก็อยากอยู่ใกล้เสมอ เพราะมีแต่ความเมตตานั่นเองนะคะ 15. การทำบุญด้วยการสร้างพระพุทธรูป ผู้ที่ทำบุญด้วยการสร้างพระพุทธรูป ให้เป็นที่สักการะบูชา จะเป็นผู้ที่ได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะไม่ว่าจะเกิดในชาติใดก็ตาม จะเป็นผู้ที่พร้อมด้วยทรัพย์ สติปัญญา และรูปโฉม ทำสิ่งใดก็ตามก็จะมีบริวาร มีผู้คอยช่วยเหลือ และสนับสนุนเป็นอย่างดี ในด้านของจิตใจนั้น จะเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนเป็นอย่างดี หากเป็นผู้นำในเรื่องใด ก็จะสำเร็จและพาลูกน้องพบกับความสุขได้เสมอ การวางแผนก็จะเป็นนักคิดที่แยบคาย รู้ทันเหตุการณ์ต่างๆเป็นอย่างดี อานิสงส์นี้ก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตสุขสบายอย่างมาก นี่คือการทำบุญ 15 แบบที่ธารธรรมแชนแนลได้นำมาฝากในวันนี้นะคะ ซึ่งการทำบุญในแต่ละแบบนั้น ก็จะส่งผลบุญอานิสงส์ที่ต่างกันออกไป สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่สะดวกในการทำบุญแบบใดนั้น ธารธรรมแชนแนลก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน สุดท้ายนี้ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ